สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพร้อมกับขนมเค้กถาดใหญ่ๆแบบนี้เลย คือขนมเค้กบลูเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ ทำง่ายมากๆค่ะ ใช้แค่มือตีวัตถุดิบนิดเดียวนะคะ เนื้อเค้กคล้ายๆกับขนมคัพเค้กนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยผลไม้แบบนี้ หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย มาลงมือทำด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเจอวัตถุดิบแบบนี้แล้วก็ไม่พ้นกับการทำขนมเค้กนะคะ วันนี้สาวผู้ไทยจะพาทุกคนมาทำขนมเค้กโยเกิร์ตบลูเบอรี่นะคะ ทำง่ายมากๆ ไม่ต้องใช้เครื่องตีนะคะ วันนี้เราใช้พลังงานมืออย่างเดียว แล้วก็รับรองความอร่อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะทำง่ายขนาดไหน แล้วก็อร่อยขนาดไหน มาลงมือทำด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องมีไม้พายก่อนนะคะ ไม้พายแล้วก็ตามด้วยเนยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราใส่เนยก่อนนะคะ เนยลงไป สาวผู้ไทยใช้เป็นเนยเค็มนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ หวานมาก ใครชอบหวานมากให้ใส่มาก ใครชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยตามสาวผู้ไทยได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ไม้นะคะ ไม้พายคนให้น้ำตาลกับเนยเข้ากันนะคะ เราจะใช้ไม้พายบี้ๆแบบนี้เลยนะคะ บี้ให้เขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะ แล้วค่อยมาใส่ไข่แล้วก็ใส่ส่วนผสมอย่างอื่นนะคะ พอเนยกับน้ำตาลเริ่มเข้ากันเป็นเนื้อประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยก็จะเติมไข่ลงไปนะคะ น้ำตาลที่สาวผู้ไทยใช้เป็นคล้ายๆน้ำตาลทรายแดงนะคะ สีก็เลยออกเข้มๆนิดนึงนะ หลังจากนั้นสาวผู้ไทยจะใส่ไข่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปก่อน1ฟองนะทุกคนค่ะ ใส่ลงไปก่อน1ฟอง แล้วก็ค่อยๆผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนี้เราจะใช้ตะกร้อช่วยนะคะ ตะกร้อตี เราจะใช้ตะกร้อเนี่ยเป็นตัวช่วย โอเค สาวไทยจะใช้ตะกร้อนะคะในการช่วย สาวผู้ไทยคนฟองแรกได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยก็จะใส่ไข่ไก่ฟองที่2ลงไปเลยนะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ในติดพอคนไปสักพักน้องก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หน้าตาประมาณนี้แต่ว่ายังเป็นเม็ดเนยอยู่นะคะ ไม่เป็นไรนะ นี่สาวผู้ไทยก็จะใส่โยเกิร์ตลงไปเลยนะคะ ใส่โยเกิร์ตลงไปแล้วนะคะใส่โยเกิร์ตแล้ว สาวผู้ไทยก็จะใส่ผงฟูลงไปนะคะ ใส่ผงฟูลงไปเลย ทีนี้ก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน โอเคค่ะพอทุกอย่างเข้ากันละลายเป็นแบบนี้แล้วนะคะเนื้อเนียนแบบนี้แล้วนะสาวผู้ไทยก็จะเติมแป้งลงไปนะคะ ใส่แป้งเค้กลงไป สาวผู้ไทยใส่หัวเดียวเลยนะส่วนใครจะใส่ตะแกรงตะล่อนแป้งก่อนก็ได้นะคะ โอเคคนไปเลย คนให้ทุกอย่างเนียน แต่อย่าคนนานนะคะให้ทุกอย่างเข้ากันแค่นั้นพอไม่ต้องคนนานนะโอเคได้แล้วเนื้อเค้กของเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องใช้เครื่องตีก็ทำขนมเค้กอร่อยๆได้เหมือนกัน พอแล้วนะคะหลังจากนั้น ถาดของสาวอุทัยนะคะน่าจะ18x 18นะคะ18x 18เล็กนิดเดียวนะคะ เดี๋ยว เรามาเตรียมถาดกันค่ะ สาวอุทัยจะใช้เนยนะคะทาในตัวถาดก่อนนะ แล้วก็แผ่นรองอบของเรา โอเคตัวถาดเราก็ได้แล้วหลังจากนั้นเราจะมาเตรียม ตัวครัมแต่งหน้าเขานะคะในนี้ก็จะมีเนยน้ำตาลแล้วก็แป้งนะคะผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ให้เขาเข้ากันคล้ายๆเป็นเนื้อทรายอะทุกคนค่ะ น้องก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เตรียมของเราไว้ตรงนี้บลูเบอรี่ของสาวผู้ไทยนะคะเป็นบลูเบอรี่แช่แข็งนะสาวผู้ไทยก็จะใส่แป้งเค้กลงไปนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างเข้ากัน มา ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ โอเคในตัวเนื้อเค้กของเรานะคะสาวผู้ไทยจะใส่บลูเบอรี่ลงไปนะคะ สักประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะใส่ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วสาวผู้ไทยจะเก็บครึ่งหนึ่งไว้แต่งหน้าด้านบนนะคะ โอเค นี่ก็ใช้ไม้พายคนนิดหน่อยค่ะ อยากให้เนื้อเค้กมีบลูเบอรี่ด้านในด้วยค่ะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาเทใส่ถาดเราเลยนะ ได้เนื้อเค้กประมาณนี้ได้หน้าเค้กประมาณนี้เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะขออนุญาตปาดหน้าเขานิดนึงค่ะ หลังจากนั้นสาวผู้ไทยก็จะโรยบลูเบอรี่ข้างบนนะคะ โอเคได้หน้าตาประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาโรยหน้าเขาด้วยครัมอีกทีหนึ่งนะคะ ขนมเค้กตัวนี้นะคะ เนื้อเขาออกมาจะคล้ายๆเนื้อมัฟฟินนะคะทุกคนค่ะ หน้าตาน้องน่าทานมากๆค่ะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะเอาน้องไปอบนะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีว่าอบออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงเอ่ย นี่ทุกคนค่ะ ขนมเค้กของเราก็อบเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราทิ้งให้เขาเย็นตัวลงนิดนึง แล้วก็ค่อยมาชิมกันค่ะว่าน้องจะนุ่มไหมหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ มาค่ะทุกคนค่ะ เรามาทำการตัดเค้กกันนะคะ แล้วก็มาดูว่าเนื้อด้านในน้องจะฉ่ำไหมเอ่ย โอเค เนื้อเค้กจะได้ประมาณนี้นะคะ ว้าว เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันนะ เนื้อเค้กได้ประมาณนี้ค่ะ ฉ่ำๆเลยทุกคนค่ะ
เนื้อเค้กนะคะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็รสหวานกำลังดีเลยนะคะ ส่วนใครอยากได้รสหวานนิดๆต้องเติมน้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ โยเกิร์ตที่สาวภูไทใช้วันนี้จะเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ แล้วก็จะมีรสเปรี้ยวนะคะ ก็เลยทำให้เค้กตัวนี้นั้นไม่ได้หวานมากนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนื้อเค้กนุ่มหอมอร่อยมากค่ะ ส่วนใครที่ดูสูตรไม่ทันก็สาวภูไทจะขึ้นส่วนผสมต่างๆไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วก็ตรงใต้ข้อความด้านล่างนะคะ มาทานขนมเค้กด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ